คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเช้าที่ตื่นมาด้วยความสดใสกับเช้าที่ตื่นมาแล้วเผลอไถมือถือ มันให้ความรู้สึกต่างกันมากเลยนะคะ หลายจิตวิทยาบอกว่า ห้า นาทีแรกหลังตื่นนอน เป็นช่วงเวลาที่สมองของเราอยู่ในสภาวะ beta wave ต่ำหรือก็คือกำลังเชื่อมต่อระหว่างความฝันกับความจริง พูดง่ายๆก็คือช่วงเวลานี้เป็นเหมือนปุ่ม reset พลังงานทั้งวันค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นวันดี มันก็เหมือนเราวางรากฐาน อารมณ์ และพลังบวกไว้ทั้งวันเลยค่ะ มาดูกันว่าทำไม ห้า นาทีแรกถึงสำคัญกันนะคะ คนจำนวนมากมักเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยความเร่งรีบหรือความเครียด คือตื่นปุ๊บหยิบมือถือ อ่านไลน์เจออีเมลงานหรือข่าวที่กดดัน ผลก็คือจิตใจเรายังไม่ทันตั้งหลักก็ถูกข้อมูลภายนอกเข้ามาควบคุมแล้วค่ะ แต่ถ้าเราเลือกโฟกัสแค่ ห้า นาทีแรกให้ถูกต้องมันจะทำให้ทั้งวันของเรามีความชัดเจนมากขึ้น รู้สึกสงบมากขึ้น และมีพลังใจที่มั่นคงกว่าเดิมค่ะ มาลองดูสิ่งที่เราสามารถทำได้ภายใน ห้า นาทีแรกหลังตื่นนอนกันนะคะ หนึ่ง หายใจลึกๆ หนึ่ง นาที หลับตา วางมือลงบนหน้าอกแล้วหายใจเข้า หายใจออกลึกๆ มันจะทำให้ระบบประสาทสงบ และปรับร่างกายเข้าสู่โหมดสมดุลค่ะ สอง พูดคำยืนยันกับตัวเอง หนึ่ง นาที เช่น วันนี้ฉันพร้อมสร้างสิ่งดีๆ หรือฉันควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ อย่าดูถูกพลังงานของคำพูดนะคะ เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อจิตใต้สำนึกค่ะ สาม ยืดร่างกาย หนึ่ง นาที ไม่ต้องซับซ้อน แค่เหยียดแขน หมุนไหล่ หมุนคอ การเคลื่อนไหวเบาๆ จะช่วยปลุกระบบไหลเวียนเลือดให้ทำงานดีขึ้นค่ะ สี่ ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ตอนนอนร่างกายเราเสียของเหลวไปเยอะ น้ำหนึ่งแก้ว คือการเติมเชื้อเพลิงให้เซลล์ตื่นขึ้นมา ห้า กำหนดโฟกัสของ หนึ่ง นาที ลองถามตัวเองว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร คำตอบไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ แค่หนึ่งอย่างพอ ให้เรามีทิศทางในแต่ละวัน ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีจริงๆค่ะ แต่ให้ผลลัพธ์ยาวนานทั้งวัน ตัวอย่างผลลัพธ์ในชีวิตจริงนะคะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าคนที่ฝึกการสร้างกิจวัตรยามเช้า แม้เพียง ห้าถึงสิบ นาที จะมีระดับความเครียดต่ำลง และการตัดสินใจดีขึ้น หลายคนที่เรามองว่าเขาเป็นคนที่จัดการชีวิตเก่ง จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเวลาเยอะกว่าคนอื่นนะคะ แต่เขาแค่รู้จักใช้นาทีแรกของวันอย่างมีคุณค่า ตัวอย่างง่ายๆนะคะ วันที่คุณตื่นแล้วรีบหยิบมือถือ คุณอาจเจอข้อความที่ทำให้หงุดหงิดทั้งวัน แต่ถ้าคุณตื่นแล้วเลือกหายใจเข้าลึกๆ ดื่มน้ำ และกำหนดเป้าหมาย คุณจะรับมือกับเรื่องยากได้ด้วยใจที่มั่นคงค่ะ มาดูวิธีปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองกันนะคะ สิ่งสำคัญคือไม่ต้องกดดันว่าต้องทำเป๊ะทุกขั้นตอน ให้ถามตัวเองว่าอะไรเหมาะกับเรา บางคนอาจชอบจดบันทึกสั้นๆ แทนการพูดคำยืนยันกับตัวเองค่ะ บางคนชอบการออกกำลังกายเบาๆ มากกว่านั่งหายใจนิ่งๆ หรือบางคนอาจชอบเปิดเพลงโปรดเพื่อปลุกพลังตอนเช้าค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนจำไว้อย่างเดียวว่า อย่าให้สิ่งแรกที่คุณทำหลังตื่น เป็นสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดเข้ามาในชีวิต ให้คุณเลือกสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้นะคะว่า ห้า นาทีแรกหลังตื่นนอน เหมือนการวางรากฐานบ้านค่ะ ถ้าฐานแข็งแรง บ้านก็อยู่ได้นาน แต่ถ้าฐานไม่แข็งแรง บ้านก็พังเร็วค่ะ ลองให้โอกาสตัวเอง ห้า นาทีของทุกเช้า เพื่อเลือกสิ่งที่ทำให้คุณสงบ มั่นคง และมีพลัง แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในเวลาไม่นานเลยค่ะ เพราะการเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เริ่มจากการทำสิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากนาทีเล็กๆ ที่คุณใส่ใจในทุกเช้าค่ะ